เสริมดวงให้เฮง ให้ดัง ให้ปัง ให้รวย ต้อนรับปีมะโรง ด้วยสีเสื้อมงคล ปี 2567 โดยอาจารย์คฑา ชินบัญชร ท่านอาจารย์ชี้ให้เห็นว่า สีแห่งปีที่เสริมความปังและเฮงยืนหนึ่ง มีด้วยกัน 3 สี นั่นคือ 1. สีแดงก่ำ 2. สีน้ำเงิน 3. สีเขียว สำหรับความเชื่อเรื่องสีเสื้อมงคลนั้น จริงๆแล้วมีค่อนข้างหลากหลายมาก ทั้งตามตำราจีน ตำรายุโรป ซึ่งแต่ละตำราก็จะมีการดูที่แตกต่างไปคนละแบบ อาจารย์คฑาจึงสมมุติได้เห็นภาพว่า หากเราเกิดวันนี้ต้องใส่เสื้อสีนี้ แสดงว่าดูตามตำราของมหาทักษา ก็คือดูตามแต่ละวันเช่น คนเกิดวันจันทร์ควรใส่เสื้อสีม่วง สีเหลือง สีส้ม อันเป็นสีโชคลาภ โดยให้หลีกเลี่ยงการใส่เสื้อสีแดง ควรจะใส่เสื้อสีเขียว หมายถึงมีเดช มีอำนาจบารมี อาจารย์คฑาได้เผยเคล็ดลับง่ายๆ คือให้ดูว่าในแต่ละวันควรหลีกเลี่ยงสีกาลกินีอะไร และในวันนั้นเราต้องการเรื่องอะไรเด่น เช่น เราต้องการเรื่องงานเด่น เราก็ค่อยใส่สีเสื้อที่เป็นเรื่องการงานเด่น รองลงมาเราอยากได้เรื่องเงินทอง ก็ค่อยใส่เป็นสีกางเกง รองลงมาเราอยากได้เรื่องความรัก เราก็ใส่เป็นสีเครื่องประดับเสริมได้ อาทิเช่น แหวน จี้ สร้อยข้อมือ ต่างหู รวมไปถึงของมงคลต่างๆ ที่มีสีตามนั้น ทีนี้เราก็จะแบ่งได้เป็น 3-4 สีที่เราสามารถใส่ได้ เราก็จะได้ใช้สีมงคลให้เกิดประโยชน์ได้อย่างสูงสุด ยกตัวอย่างเช่น อย่างวันนี้เราจะไปคุยเรื่องงาน เราก็เลือกสีการงานเด่น ตอนเย็นเราจะไปเจอคนรัก ก็อาจใส่เครื่องประดับที่มีสีเป็นรักดี มีเสน่ห์ อย่างนี้เป็นต้น รวมไปถึงถ้าเราไม่สบาย เรารู้สึกว่าอยากสุขภาพดี เราก็ใส่สีนั้นเป็นหลัก และก็สีอื่นรองลงมา ถ้าทำได้แบบนี้ วันหนึ่งเราก็จะสามารถเสริมสิริมงคลได้มากกว่าหนึ่งเรื่อง สีเสื้อมงคลสำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์ สีที่เสริมในเรื่องของโชคลาภ เงินทองไหลมาเทมา ต้องใช้สีม่วง สีเหลือง และสีส้ม สีที่ส่งเสริมความก้าวหน้าความรุ่งเรืองในการงาน ควรใช้สีเหลือง สีเขียวอ่อน และสีฟ้า สีที่เสริมเรื่องความรัก ผู้ใหญ่เมตตาสนับสนุน ให้ใช้สีม่วง สีน้ำเงิน และสีชมพู สีที่เสริมในเรื่องอำนาจ บารมี ให้ใช้สีเขียว สีที่เสริมเรื่องสุขภาพให้ใช้สีชมพู สีฟ้าคราม และสีโอรส สีที่ควรหลีกเลี่ยงสำหรับคนที่เกิดในวันจันทร์คือ สีแดง สีเสื้อมงคลสำหรับท่านที่เกิดในวันอังคาร สีที่ส่งเสริมเรื่องของโชคลาภเงินทองไหลมาเทมา ต้องใช้สีแดงและสีส้ม สีที่ส่งเสริมในการงานก้าวหน้ารุ่งเรือง ให้ใช้สีม่วง สีน้ำเงิน และสีส้ม สีที่ส่งเสริมเรื่องความรัก ผู้ใหญ่เมตตาสนับสนุน ให้ใช้สีส้ม สีเหลือง และสีแดง สีที่เสริมในเรื่องอำนาจ ให้ใช้สีม่วง สีที่เสริมในเรื่องสุขภาพ ให้ใช้สีเขียวได้ทุกเฉดสี สีที่ควรหลีกเลี่ยงสำหรับท่านที่เกิดในวันอังคารนั่นคือ สีขาว สีเสื้อมงคลสำหรับท่านที่เกิดในวันพุธ สีที่เสริมเรื่องโชคลาภเงินทอง ไหลมาเทมา ต้องใช้สีน้ำตาล สีครีม และสีช็อก สีที่ส่งเสริมการงานก้าวหน้ารุ่งเรือง ให้ใช้สีส้มและสีน้ำตาล สีที่เสริมในเรื่องความรัก ผู้ใหญ่เมตตาสนับสนุน ให้ใช้สีดำ สีเทา และสีครีม สีที่เสริมในเรื่องอำนาจ ให้ใช้สีส้มแสด สีที่เสริมในเรื่องสุขภาพ ให้ใช้สีน้ำเงิน สีฟ้า และสีม่วง สีที่ควรหลีกเลี่ยงสำหรับท่านที่เกิดในวันพุธคือ สีชมพู สีเสื้อมงคลสำหรับท่านที่เกิดในวันพฤหัส สีที่เสริมเรื่องโชคลาภเงินทองไหลมาเทมา ต้องใช้สีแดง สีเหลือง และสีทอง สีที่ส่งเสริมการงานก้าวหน้ารุ่งเรืองให้ใช้สีฟ้า สีน้ำเงิน และสีเขียว สีที่เสริมในเรื่องความรักผู้ใหญ่เมตตาสนับสนุน ให้ใช้สีแดง สีส้ม และสีขาว สีที่เสริมในเรื่องอำนาจบารมี ให้ใช้สีน้ำเงิน และสีฟ้า สีที่เสริมเรื่องสุขภาพ ให้ใช้สีดำ สีเทา และสีน้ำเงิน สีเสื้อมงคลสำหรับท่านที่เกิดในวันศุกร์ สีที่เสริมเรื่องโชคลาภเงินทองไหลมาเทมา ต้องใช้สีชมพู สีฟ้า และสีส้ม สีที่ส่งเสริมการงานก้าวหน้ารุ่งเรือง ให้ใช้สีขาว สีเหลือง และสีเขียว สีที่เสริมในเรื่องความรักผู้ใหญ่เมตตาสนับสนุน ให้ใช้สีเหลือง สีส้มอิฐ และสีชมพู สีที่เสริมเรื่องอำนาจบารมี ให้ใช้สีขาวและสีเหลือง สีที่เสริมเรื่องสุขภาพ ให้ใช้สีแดงได้ทุกเฉดสี สีที่ควรหลีกเลี่ยงสำหรับท่านที่เกิดในวันศุกร์นั้นคือ สีดำ สีเสื้อมงคลสำหรับท่านที่เกิดในวันเสาร์ สีที่เสริมเรื่องโชคลาภเงินทองไหลมาเทมา ต้องใช้สีน้ำเงิน สีฟ้า และสีแดง สีที่ส่งเสริมการงานก้าวหน้ารุ่งเรือง ให้ใช้สีดำ สีเทา และสีฟ้า สีที่เสริมเรื่องความรักและผู้ใหญ่เมตตาสนับสนุน ให้ใช้สีชมพู สีฟ้า และสีน้ำเงิน สีที่ส่งเสริมในเรื่องอำนาจบารมี ให้ใช้สีดำ สีน้ำตาล สีที่เสริมในเรื่องของสุขภาพ ให้ใช้สีส้ม สีเหลือง และสีครีม สีที่ควรหลีกเลี่ยงสำหรับท่านที่เกิดในวันเสาร์ คือ สีเขียว สีเสื้อมงคลสำหรับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ สีที่เสริมเรื่องโชคลาภเงินทองไหลมาเทมา ต้องใช้สีเขียว สีดำ สีม่วง สีที่ส่งเสริมการงานก้าวหน้ารุ่งเรือง ให้ใช้สีแดง สีส้ม และสีชมพู สีที่ส่งเสริมในเรื่องของความรัก ผู้ใหญ่เมตตาสนับสนุน ให้ใช้สีเหลือง สีเขียวอ่อน และสีดำ สีที่ส่งเสริมในเรื่องของอำนาจบารมี ให้ใช้สีชมพู สีที่ส่งเสริมในเรื่องของสุขภาพ ให้ใช้สีขาว สีทอง และสีเหลือง สีที่ควรหลีกเลี่ยงสำหรับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ คือ สีน้ำเงิน